ครับเช้านี้สมองไหนก็สมองไหนผมมี
สวัสดีนะท่านผู้ชมที่เคารพรัก นะครับไป
บุ๊กเอกสอบไป
<coughs> มาไป
เดี๋ยวเตรียมเตรียมข้าวคั่วยัง
ฮะ
เตรียมข้าวคั่วยังที่บ้าน
เตรียมข้าวคั่วหรือยัง <laughs> โอ้เจ็บปวดรวดร้าว
เอาเว้ยมายาม
พี่น้อง
รักกุ้งใส่เมื่อคืน
<laughs> เจ็บปวดรวดร้าวเตรียมข้าวคั่วหรือยังวะซ่านนะเดี๋ยวผมเอารถไปจอดไว้ตรงโน้นก่อน
พี่น้อง เตรียมไปเลยน้ำเลย นี่ ลึกนี่เลย
ไป
ไปสิไปก่อน
เซอร์ไพรส์ก่อนนี่ผมก็เป็นแผนกจับกระสอบนะพี่
เดี๋ยวมีข้าวคั่วน้องเตรียมไปเลย
เรากำลังไปยามกุ้งนะฮะ เรามาเอาตรงนี้ก่อนเมื่อคืนเราใส่ตรงโน้นก่อนเนาะแต่ว่าเรามาเอาตรงที่มันไกลก่อน
ถ้าบอกได้ไม่ได้คือจบนะ
อู้มันลื่นเนาะพี่น้องตะไคร่น้ำอู้แจ๋ว โอ้แต่ว่ามันเนียนดีเนาะ ดินมันเนียนดีเนาะ
ได้จริง
ตอนนี้ใน เอฟ ซี หลังแรกนะฮะอันแรกนะพี่น้องโอ้โหลุ้นลุ้นโอ้แจ๋วฮะ ได้ไหม
ไม่เหมือนมาเฮ้ย
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีตัวเลยวะ
ฮะ
ไม่มีตัวเลย
ไม่มีสักตัวเลย
เออบาแล้วนี่เขาคั่วเรา
ไอ้ยา
เออ
ไม่มีเลยเหรอ
เออดู
เฮ้ย
เป็นไงเนาะ
ไม่มีเลยเหรอ
เออเอาสอบมา
โอ้โหตายแล้วพี่น้องเอ้ยเตรียมข้าวคั่ว
เขาคั่วพริกสดจริง
โอ้โหตายแล้ว
โอ้ ไม่ถ้าทำไม่ได้ตัวแรกคือจบเลยนะ
ฮะ
ทำไม่ได้ตัวแรกตัวสองคือจบเลย
จบเลยเหรอ
เออ เย้เย้ โอ้กุ้งไปไหนหมดเลย หาเอซีแล้วคนนี้
เอาไงอะ
เอาเนี่ยก็เก็บดิ
มันไม่มีเลยเหรอ
เออ
โอ้ตายแล้ว
แปลกนะ
เอฟ ซี ไม่มีสักตัวเลย
ช่างทำไปได้
เราใส่ในลำห้วยอยู่คู่ไม่ดีกว่าบ่เห็น
เออ นั่นดิ
อันฟ้าเพิ่นใส่ได้ขายอยู่
เราเราจะลองไง
อ๋อนี่คือไปพาผมไปลองโอ้แจ๋ว
เออไปลองก่อน
นึกว่าพาไปหากิน้จริงๆนี่พาไปลอง
โอ้แต่เราเอ ย
โอ
ผม้จะไม่มาอีกแล้วนี้
ยมีหอยมีหอย
โอ้ ขาดเลยพี่น้องข้าวคั่วเรา ข้าวคั่วพริกป่นเราจบเลย บิ๊กเอเรงบิ๊กเอคือพริกป่นเรงคือข้าวคั่ว
<laughs> ตายแล้วพี่น้องเอ๋ย
เสียหมดเลยนะครับพี่น้องบอกยังนะครับผม้
โอ ย
เอาก็มาเที่ยวมาไป
ฮะมาเที่ยวโอ้ย
อ่ะ
กะว่าจะไม่ไปซื้อเลยนะนะเช้านี้นะ
ทางออก โอ้
กะว่าจะเน้นกินกุ้งกินคั่วกุจีเลยนะ
เออเหรอ ตัวหัวหันแม่อะไรวะ
โอ้ย
เออกินนะกินกูจีมขึ้นไง
มันไม่อิ่มเดี๋ยวมันไม่อิ่ม
โอ้พี่น้องโอ้ยทุกทุกปีมันได้นะ
ทุกทีมันได้
ทุกทุกปีอ่ะมันได้ เดี๋ยวรอ
อืม
เราอ่างเราน้ำแห้งก่อนเย็นเย็น
อืม
เทียบ บอกคือพี่น้องเดี๋ยวหาคลิปก่อนนะครับผม โอ้ช่างทำไปได้นะครับ
มันบ่คืออะไร เอฟ ซี เอ้ย
เฮ้ย ไม่อะ
มันถ้ามันไม่ได้อันแรกก็คือจบเลย
จบเลย อันนี้เรา
ไม่ต้องลุ้น
เราถึงไม่อยากจะใช้เยอะไง
โอ้อันนี้ขนาดไม่ได้ใส่เยอะเนี่ยหลายหลายอันขนาดนี้นี่
ไม่ มันจะเป็นไงมัน โอ้เป็นไงวะ เสร็จเสร็จพี่น้องเอ้ย
โอ้แจ๋ว
เนี่ยมันต้องสมบัติสมบัติได้บ้างไม่ได้บ้างมันต้อง
โอ้อันนี้คือไม่ได้ปรุงแต่ง
เออ
ถ้าได้เยอะเดี๋ยวเขาหาว่าซื้อของตลาด
หาว่าเราหาซื้อกุ้งกุ้งมาใส่
อ๋อถ้าเกิดได้นี่คือเอฟ
เออ
ซี จะว่าเราไปหาซื้อกุ้งมาใส่
ใช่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 ดิ
อ๋ออย่างนี้คือสดเลยเนาะโอ้นั่นทำอะไรนะสตาร์ทเหรอ
แล้ว ตัด
อ๋อสตาร์ทโอ้แจ๋ว
ใช้
ใช้ระบบลิ้นเอา
เออใช้ศพศพเออบุกศพบุกศพ
โอ้แจ๋วโอ้ผมเหยียบหอยนะ
นะครับผม
เอฟ ซี นี่นี่นี่หอยหอย
ร่างกายทุกส่วนต้องเป็นทำมาหากินได้นะครับผมเนาะ
โอ้แจ๋ว นี่นะ เอฟ ซี ผมเหยียบหอยนะโชว์หน่อย
โอ้ มีหอยเปล่าวะ
นี่หอยเชอรี่
หอยจูบอ่ะนี่เหรอ
หอยจุบต้องไปงมเอา
อืมเดี๋ยว ขาดขาดอยู่ได้พี่น้อง
นี่นะเอฟ
เออ
ซี
เก็บไป สิกเป็ดเลย
เฮ้
ไปเลยไปเลย
ย
มันต้องนี่แหละมันถึงได้ไม่ได้สมบทบาท
สมบทบาท
เออ
ไม่ได้เลยเลย
ไม่เลย
บ่อยไหมที่ทำคลิปแล้วมันไม่ได้อะไรแบบนี้นะ
จะมาจะไม่จะไม่ค่อยลงถ้าถ้าทำไม่ได้นะ
อ๋อถ้าทำไม่ได้คือไม่ค่อยลง
อันนี้ไงก็เลย
อันนี้จะไม่ลงคลิปใช่ไหมเนี่ย
ลงดิ
ฮะ
ครั้งครั้งแรกไงว่าจะเอาลงตอนที่มันไม่ได้ไง
อ๋อปกติลงคลิปเฉพาะตอนได้
ใช่
อ๋อตอนไม่ได้คือเงียบกริบ
มีคลิปดิ วันนี้ก็
อ๋อเวลาใส่บ่วงนะคือถ่ายอยู่ใช่ไหม
ไหน
เวลาตอนไปไปไปยามบ่วงน่ะ บ่วงหนูนะแต่ว่าไม่เคยลง
อ่า จะเห็นจะเห็นหนูจะไม่ถ่าย
อ๋อถ้าไม่เห็นหนูจะไม่ถ่าย
เออ หนูที่ค่อยค่อยถ่าย
อ๋อ
แต่หลายครั้งที่ลบทิ้งนะที่ไม่
ว่าว่าง่ายๆจะถ่ายแต่ความประสบความสำเร็จ
ใช่
ความอ่าไม่ประสบสำเร็จแบบนี้ไม่ถ่าย
เออวันนี้วันแรกนี่
วันแรกที่จะลงโอ้แจ๋ว
เออต้อง สมบัติแล้วคนนี้ไม่เล่นเหยาะๆเยอะเลย
โอ้ก็คือไม่แสดงแล้ว
เออ
เอาจริงแล้ว
ใช่ใช่ใช่จริงแล้ว
โอ้แจ๋ว ไม่น่าเลยเอฟ
โอ้พี่น้อง
ซี มันเป็นเพราะว่าเตรียมข้าวคั่วนี่หรือเปล่า
สงสัยเลยวะไม่มันมันมันเป็นที่น้ำมันเยอะอยู่แบบรู้
บอก
เนาะ
เออเป็นไปได้
เออ น้ำมันขุ่นเนี่ยมันก็ไม่ใส่นะ
อืมถ้าน้ำขุ่นๆแบบนี้ได้ เมื่อวานพูดอยู่
ได้ได้ เออ
แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้
ทุกปีอ่างอ่างเรามันได้เยอะทุกปีนะได้โอ้โหวันละกี่กิโลเนาะ
เออ วันไปกี่กิโล
เออ เดี๋ยวนี้น้ำ
โอ้แจ๋ว
น้ำมันยังไม่ขุ่นเขายังไม่ลงปลาไง
นี่นะ เอฟ ซี เราก็มา ยามที่แรกไม่มีอะไรเลยพี่น้อง
แบบแรกก็
อันนั้นคือทำอะไรนะสตาร์ทเหรอ
นี่สตาร์ทสตาร์ทสตาร์ท
อ๋อสตาร์ทโอ้
ระบบสะพัด
ระบบเอาลิ้นแตะเอาใน เอฟ ซี เวลาจะเปิดกล้องนะ
ขี่ควายเลย
<laughs>
โอเคครับพี่น้องพลาดนะครับผม
พลาดได้ยังไง
โอ้ครับ นี่ครับมันผมก็อยากให้มันสมบทบาทเลยนะผมจะพูดมันไม่ได้
ฮะ
เดี๋ยวเหลืออีกประมาณสักห้าตัวนะครับผม
<laughs>
ถ้าตรงนั้นได้คือเราตอนเย็นเราบุกเลยนะ
เราไปดูอ๋อนี่คือลอง
เออลอง ปกติปกติผมใส่แค่ตัวเดียวหรือหรือว่าสองตัว
อ๋อ อ่า
อ่า แต่พุท
นี่คือเรามาลองใช่ไหม
แต่มา test test ก่อนว่า
test test เป็นยี่สิบกว่าอันเลยนะ
เออเพราะมันนี่จะเป็นไง ก็
อ๋อ test เยอะเนาะ
เออมันก็มีการยังก่อนยังก่อนยัง
โอ้แล้วเราไปดูอีกจุดหนึ่งนะ เอฟ ซี นะก็เป็น คลิปสั้นๆแล้วกันเนาะนะฝากไว้เท่านี้นะด้วยความผิดหวังอย่างแรงนะพี่น้อง สวัสดีครับผม